Na festa do fim de semana, só rolê bom.
สวัสดีครับทุก คน นี่ คือพัดลม ไอน้ำนะครับ ที่เอาไว้ระบายความร้อน
Ela chega e desencana com o passo bem solto.
วันนี้ผมจะมาแกะให้ดูนะครับว่า
Na festa do fim de semana, só rolê bom.
มันใช้ ยังไง นี่
Ela chega e desencana com o passo bem solto.
อุ้ยทุกคน นี่เขาแถมตรงนี้ด้วย นะ นี่ครับ นี่ก็เป็นสายชาร์จ ยู เอส บี นี่ครับทุกคนตัวพัดลมนะครับนี่ตัวพัดลม เดี๋ยวเราจะไปทดลองใช้ดูกันนะครับ นี่ครับนะครับจำลองเสียบกันนะครับ นี่ คน คน เครื่องแรงนะทุกคน คน ดูไฟมันครับ ทุกคนดูไฟมัน นี่ครับทุกคน เย็นมากเลย มันทำให้เครื่องแรงนะครับ โอ้ ใครที่จะซื้อครับ ไปที่ TikTok นะครับ ไปครับบาย